ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่วอนยองเตือนฮยอนจูไปว่าให้ระวังคนแปลกหน้า พวกนั้นไม่เหมือนคนธรรมดา จนกระทั่งฮยอนจูก็พบเข้ากับหญิงสาวรองเท้าแดง ร่างกายของเธอนั้นสูงใหญ่ แต่ว่าฮยอนจูก็ถูกช่วยเอาไว้ได้ ส่วนทางด้านของจีอุงและซอนแฮ ทั้งสองนั้นติดอยู่ในซอยลึกลับแห่งนั้น และพวกเขาก็ออกไปไหนไม่ได้ สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์เกาหลีจากทาง Disney Plus Hotstar อย่าง Light Shop ในตอนที่ สาม และ สี่ กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ในคืนคืนหนึ่ง หญิงสาวได้พบเข้ากับสิ่งผิดปกติ เมื่อภายนอกของห้องเธอนั้นถูกไฟไหม้อย่างปริศนา และมันก็มีบางอย่างครับได้จ้องมองมาที่เธอ ก่อนที่สิ่งนั้นจะพุ่งเข้าใส่เธอ และทำการฆ่าเธอในที่สุด ตัดภาพมาที่สถานีขนส่ง ชายคนหนึ่งนั้นได้รีบขึ้นไปบนรถ ตอนนี้เขากำลังหนีบางสิ่งบางอย่างอยู่ ในขณะที่รถกำลังจะออก จู่ๆตำรวจทีมสอบสวนก็ได้ตามมาที่นั่นครับและเข้ามาตรวจสอบรถคันนั้น เขาบอกให้ทุกคนลงไปจากรถ รวมไปถึงหญิงที่นั่งอยู่ข้างหน้า และตอนนั้นตำรวจก็พบว่ามันมีชายคนหนึ่งครับที่ไม่ยอมลงจากรถ ตำรวจคนนี้มีชื่อว่าหมวดยางซองซิก ก่อนที่ชายคนนั้นจะตกใจกับภาพที่เห็น มันเป็นภาพของหญิงสาวที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นหมวดยางก็ส่งมอบผู้ต้องสงสัยให้กับทีมสนับสนุนและในตอนนั้นเขาก็พบว่าจู่ๆมือของเขาก็เปื้อนขี้เถ้าอย่างปริศนา ตัดภาพมาที่ชายแก่คนหนึ่งที่นั่งดูโทรทัศน์อยู่ และมันก็มีเงาของใครบางคนได้ปรากฏขึ้นมาด้านหลัง ก่อนที่เสียงเคาะประตูจะดังขึ้น ทางด้านของหมวดยังเขาพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีไฟไหม้ ก่อนที่เขาจะได้ยินลูกน้องบอกให้ผู้ต้องสงสัยกลับบ้านไป เพราะว่าพ้นจากข้อกล่าวหาแล้วก่อนที่ลูกน้องจะเข้ามาแจ้งว่าตอนนี้มีคดีมาใหม่ เป็นคดีของชายแก่ที่อับซาดง และเขาก็เพิ่งปล่อยผู้ต้องสงสัยไป เพราะว่าในตอนนั้นมีคนเห็นชายคนดังกล่าวในที่เกิดเหตุ ลูกน้องก็บอกว่ามันน่าจะเป็นอุบัติเหตุ เพราะว่าชายแก่คนนั้นมีโรคประจำตัวเยอะ น่าจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวมากกว่า หลังจากนั้นหมวดยังก็เดินทางไปดูที่เกิดเหตุเมื่อหมวดยังเข้าไปดูก็คิดว่าชายแก่คนนี้อาจจะไม่ได้ตายเพราะหัวใจวาย แต่อาจจะเป็นคดีฆาตกรรม เพราะว่าสีหน้าของผู้ตายนั้นมันดูสบายเกินไป หมวดยังจึงขอเช็คมือถือของผู้ตายครับและมันก็มีเบอร์ของลูกๆที่ชายแก่นั้นได้โทรไปหาก่อนที่จะตายและในตอนนั้นพวกเขาก็พบว่าที่โทรทัศน์ของชายแก่นั้นได้เปิดดูรายการย้อนหลังเอาไว้ซึ่งหลายๆอย่างครับมันก็ดูย้อนแย้งกันไปหมดก่อนที่หมวดยังจะกลับมาที่บ้านของเขาซึ่งบรรยากาศก็ทำให้เขาคิดถึงภรรยาของเขาแต่ทว่าตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เขาคนเดียวแล้วหมวดยังนั้นเอาแต่จ้องมองไปที่รูบนผนัง หลังจากนั้นหมวดยังก็ยังติดใจกับคดีของชายแก่เขาจึงขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดจากรอยเปื้อนที่ปากของผู้ตายก็ทำให้เขาสงสัยร้านอาหารจีนว่าจะต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับคดีนี้แน่ๆหมวดยังจึงพยายามตามสืบด้วยตนเองเขาเข้าไปสืบร้านแล้วร้านเล่าจนกระทั่งกลางดึกครับเขาก็ได้เข้าไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่งเพราะว่าเขาเห็นสภาพรถที่ส่งอาหารมันเลอะโคลนไปหมดหมวดยังจึงเข้าไปที่นั่นก่อนที่เขาจะสั่งจาจามยอนเจ้าของร้านก็ไม่ได้มองตัวเขามัวแต่ทำอาหารให้ระหว่างนั้นหมวดยังก็สังเกตบริเวณภายในร้านก็พบเข้ากับสิ่งของที่ต้องสงสัยการสืบสวนจึงได้เริ่มต้นขึ้นหมวดยังจึงถามว่าไปส่งทั้งที่ไม่ได้สั่งด้วยหรอเจ้าของร้านก็ตอบไปว่าลูกค้ามักจะหาทางสั่งด้วยตนเองหมวดยังก็ถามต่อไปว่าแล้วจากตรงนี้ไปยังอัปซาดงนั้นมันไม่ไกลไปหน่อยหรอเจ้าของร้านก็บอกว่าก็ไกลสิครับและจาจามยอนก็หมดพอดีหมวดยังก็บอกว่าก็ยังไม่ได้บอกเลยว่ามีจาจามยอนด้วยจากนั้นเขาจึงเฉลยว่าเขามาตามสืบคดีการตายของชายแก่และสถานที่เกิดเหตุมันก็ผิดวิสัยผู้ตายนั้นถนัดขวาแต่รีโมทกลับวางตรงซ้ายมือก่อนที่ชายเจ้าของร้านจะเดินเข้ามาถามว่าคุณเป็นใครกันแน่และผมก็ไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่หมวดยังจึงจ่ายเงินก่อนที่เขาจะเดินออกจากร้านไป หลังจากนั้นหมวดยังก็เปิดเอกสารของคดีชายแก่ได้ดูเพราะว่าเขายังติดใจกับคดีต่างๆที่เกิดขึ้น ในวันถัดมาหญิงสาวคนหนึ่งครับเธอกำลังวิ่งหนีจากการไล่ล่าของชายคนหนึ่งหมวดยังจึงเข้าไปจับเอาไว้ก่อนที่เขาจะทำการถอดหมวกกันน็อกออกมาก็พบว่ามันคือชายเจ้าของร้านในขณะที่เขากำลังจะจับชายคนนั้นจู่ๆหมวดยังก็เห็นว่าผู้หญิงที่วิ่งหนีมานั้นก็คือศพที่ตายไปก่อนหน้านี้ที่คดีวางเพลิงทำให้หมวดยังตกใจอย่างมากชายเจ้าของร้านก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่และเขาก็พบว่าชายเจ้าของร้านนั้นมีดวงตาที่เปลี่ยนไปราวกับดวงตาของสัตว์ ตัดภาพไปที่ร้านโคมไฟในขณะที่จียองและวอนยองกำลังคุยกันอยู่นั้นหมวดยังก็ได้เข้ามาในร้านพร้อมกับถามว่าเห็นชายคนหนึ่งไหมครับเขาเป็นผู้ต้องสงสัยเขาดูเป็นคนปกติในขณะที่จียองกำลังจะเดินออกจากร้านไปจู่ๆเลือดก็หยดไปตามทางจียองก็บอกว่าเธอเป็นประจำเดือนทำให้ตำรวจยังหมวดยังนั้นเอาเสื้อกันฝนมอบให้กับหญิงสาวไป และในตอนเดียวกันนั่นเองฮยอนจูก็วิ่งสวนทางมาก่อนที่เธอจะตรงเข้าไปในร้านเพื่อที่ซื้อหลอดไฟแต่ทว่าวอนยองก็บอกว่าให้กลับบ้านไปก่อนหลังจากนั้นวอนยองก็ถามตำรวจไปว่าคุณมาที่นี่ได้ยังไงและตอนนั้นหลอดไฟบางดวงครับมันก็กำลังจะดับลง ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลตอนนี้อาจารย์ใหญ่ได้ขับรถมายังห้องดับจิตที่โรงพยาบาลระหว่างทางเขาก็เห็นวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งได้นั่งรออยู่ด้านล่างเมื่อไปถึงผู้ช่วยของเขาก็ได้เตรียมของเอาไว้แล้วระหว่างที่ดูแลศพอยู่นั้นผู้ช่วยก็ตกใจเพราะว่ามันมีเสียงลมที่ออกมาจากศพเขาจึงเข้าไปบอกว่ามันคือเสียงก๊าซที่ออกมาจากคนตายและให้ผู้ช่วยของเขาไปพักก่อนหลังจากนั้นทั้งสองก็ช่วยกันแต่งตัวให้กับศพจนกระทั่งงานก็สำเร็จไปได้ด้วยดีหลังจากที่ผู้ช่วยออกไปแล้วอาจารย์ใหญ่ก็ตัดเล็บให้กับศพจู่ๆเสียงหญิงปริศนาก็ได้ถามว่าฉันตายแล้วหรออาจารย์ใหญ่ก็บอกว่าครับเสียงหญิงปริศนาก็ถามว่าฉันยังตายไม่ได้จะตายไปแบบนี้ไม่ได้นะอาจารย์ใหญ่ก็บอกว่าตอนนี้คุณแค่มีเรื่องคาใจจากไปแบบสบายๆเถอะครับหลายๆคนก็เสียใจกับการตายของตนเองเท่านั้นซึ่งเสียงหญิงปริศนาก็บอกว่าตอนนี้ยังตายไม่ได้อาจารย์ใหญ่ก็บอกว่าคุณจะได้ไปที่ชอบที่ชอบยังไงล่ะที่นั่นเดี๋ยวคุณก็ลืมทุกอย่างเองหลังจากนั้นอาจารย์ใหญ่ก็ปิดตู้แช่ห้องเสียงหญิงปริศนาก็ร้องไห้ออกมา ตัดภาพที่พยาบาลยองจีเธอได้เดินทางมาทำงานในขณะที่ขึ้นลิฟต์เพื่อที่เดินทางไปยังห้อง ไอ ซี ยู ที่มันอยู่บนชั้นแปดจู่ๆเธอก็พบเข้ากับชายคนหนึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าซึงวอนร่างกายของเขานั้นเปียกชุ่มไปด้วยน้ำพยาบาลยองจีจึงถามไปว่าไปชั้นไหนคะชายคนนั้นก็บอกว่าไปชั้นแปดครับยองจีก็บอกว่าชั้นแปดเป็นห้อง ไอ ซี ยู ไปเยี่ยมไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นห้องของผู้ป่วยหนักอีกอย่างตอนนี้ก็กลางคืนแล้วด้วยซึ่งวอนจึงถามไปว่าผู้ป่วยหนักจะฟื้นไหมครับยองจีก็ตอบว่าฉันก็ตอบไม่ได้และต้องขึ้นอยู่กับความตั้งใจของผู้ป่วยที่จะมีชีวิตอยู่ต่อด้วยและในตอนนั้นน้ำก็ไหลออกมาจากตัวของซึงวอนซึ่งมันก็ทำให้น้ำท่วมสูงขึ้นตอนนี้ครับไม่มีอากาศที่ให้พยาบาลสาวนั้นได้หายใจแล้วก่อนที่เสียงลิฟต์ชั้นแปดจะดังขึ้นและนั่นก็ทำให้ยองจีนั้นได้สติทุกอย่างที่เธอเจอเมื่อตะกี้ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นเธอก็ได้เข้าไปทำงานปกติและนำเพลงไปให้กับผู้ป่วยได้ฟัง ตัดภาพที่ร้านโคมไฟตอนนี้วอนยองนั้นได้ถามตำรวจไปว่าคุณมาที่นี่ได้อย่างไรหมวดยังก็บอกว่าผมกำลังตามชายคนหนึ่งที่มีดวงตาแปลกๆถ้าโดนแสงก็จะสะท้อนเหมือนกับดวงตาของแมวและในตอนนั้นหมวดยังก็มีอาการแปลกๆครับหมวดยังก็บอกอีกว่ามีผู้ต้องสงสัยขี่สกูตเตอร์ผมจึงไล่ตามเสียงสกูตเตอร์มาเรื่อยๆจนมาถึงที่นี่หลังจากนั้นหมวดยังก็ขอตัวออกไปทำภารกิจของเขาต่อแต่ทว่าวอนยองก็บอกว่าตอนนี้ฝนยังตกอยู่เลยคุณหลบอยู่ที่นี่รอฝนซาก่อนแล้วค่อยไปก็ได้ครับ ตัดภาพมาที่โรงพยาบาล ตอนนี้มีผู้ป่วยที่อาการหนักและถูกส่งย้ายไปยังอีกตึกหนึ่ง หัวหน้าก็สั่งย้ายให้ชายขี้เมาครับไปยังห้องทั่วไป ห้องนี้จะได้มีที่รับรองสำหรับผู้ป่วยอาการหนักจริงๆ ยองจีจึงอาสาครับที่พาชายคนนั้นไปยังห้องทั่วไปเอง และเธอก็มีเรื่องจะคุยกับชายขี้เมาคนนั้นด้วย เพราะว่าเธอเคยผ่านสถานการณ์นี้มาก่อน ส่วนทางด้านของฮยอนจู เธอได้พบเข้ากับหญิงสาวลึกลับ จียองก็ถามไปว่าเห็นฉันด้วยหรอ เด็กหญิงนั้นได้ยืนคุยกับเธอครับ ทำให้จียองสงสัยว่าทำไมเด็กหญิงคนนี้ถึงซื้อหลอดไฟบ่อยจัง แต่ทว่าวันนี้เธอไม่ได้ซื้อหลอดไฟกลับไปที่บ้าน จียองจึงบอกให้เด็กหญิงกลับบ้านดีๆล่ะ ส่วนทางด้านของพยาบาลสาวอย่างยองจี เธอได้บอกชายขี้เมาครับว่าน่าจะเห็นบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าคนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างความเป็นกับความตาย จะเห็นอะไรแบบนี้แยกแยะผู้คนและสถานที่ไม่ได้ แถมยังได้ยินและเห็นภาพหลอนด้วย เพราะว่าเธอเองก็เคยเกิดอุบัติเหตุรถชนมาก่อน และนอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เหมือนกัน ตอนนั้นเธอก็เพ้อเหมือนกันครับ ชายคนนั้นจึงถามว่าคุณพยาบาลเห็นใครครับ ยองจีก็บอกว่าเห็นใครก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเปล่า ถ้าไม่มองอย่างละเอียดก็ไม่รู้ เธอเองก็ยังสับสนอยู่บ่อยๆ และเธอก็รู้ว่าชายคนนี้ครับเห็นใคร เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอก็เห็นเหมือนกัน เป็นชายแปลกๆที่หาทางไปยังห้องดับจิต ชายคนนั้นก็เป็นคนไข้เหมือนกัน สิ่งที่เธอทำได้ก็คือให้กำลังใจกับผู้ป่วย เพราะว่าในตอนที่เธอป่วยก็มีหัวหน้าพยาบาลนั้นได้คอยให้กำลังใจเธอ ตัดภาพมาที่ฮยอนจู ระหว่างที่เธอกลับบ้าน เธอก็พบเข้ากับชายคนหนึ่งที่กำลังตามหาหมา เพราะว่าเขารำคาญเสียงหมาเห่า และเมื่อเธอส่องไฟฉายไปยังชายคนนั้นครับ ก็พบว่าร่างกายของเขานั้นเต็มไปด้วยน้ำแข็ง เมื่อเห็นแบบนั้นเธอจึงรีบกลับบ้านทันที ตัดภาพมาที่คนป่วย ตอนนี้ราวกับว่าผู้ป่วยบางคนนั้นเริ่มมีอาการที่ดีขึ้น ซึ่งแท้จริงแล้วครับพวกเขาเหล่านั้นก็คือผู้ป่วยห้อง ไอ ซี ยู ตอนนี้ยองจีและทีมแพทย์นั้นพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่ช่วยให้พวกเขาหลุดพ้นจากอาการป่วยเหล่านั้นและออกจากดินแดนลึกลับครับ ส่วนทางด้านของฮยอนจู เธอนั้นได้กลับมาถึงที่บ้าน ก่อนที่เธอจะเข้าไปบอกกับแม่ของเธอว่า วันนี้หนูไม่ได้ซื้อหลอดไฟมา เดี๋ยววันพรุ่งนี้หนูจะไปซื้อให้ แต่ทว่าแม่ของเธอก็ไม่พูดอะไร เพราะว่าเธอพูดไม่ได้ครับ หลังจากที่อาจารย์ใหญ่ยัดสำลีเข้าไปในช่องปากของเธอฮยอนจูนั้นได้กลิ่นดอกไม้ที่ลอยออกมาจากร่างของแม่เธอ ซึ่งจริงๆแล้วแม่ของเด็กหญิงนั้นได้ตายไปแล้ว และกำลังนอนอยู่ในโรงศพที่พร้อมจะทำพิธีและในขณะเดียวกันนั่นเองครับ หญิงสาวลึกลับอย่างจียองก็ได้แอบมองเธออยู่หน้าห้อง และเรื่องราวในสี่ตอนแรกก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ